สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 8.9 กันนั่นเองนะครับ <coughs> อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ หน้าที่ 84-85 นะครับ และเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของบทที่ 8 นั่นเองนะครับแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วนะครับ ของรูปวงกลมนะครับ ตั้งใจทำให้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ อ่างบัวทรงกระบอกนะครับ มีความยาวรอบอ่างนะครับ 100.48 นิ้วนะครับ ต้องใช้พื้นที่สำหรับวางอ่างบัวนี้เท่าไหร่นะครับอ่างบัวนะครับเป็นยังไง ก็ อันนี้เป็น รูปคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นพื้น นะครับ ไม่ใช่ อันนี้เป็นพื้นนะครับ พื้นดินนะครับ เขาบอกโจทย์บอกอะไรมาครับ โจทย์บอก ตรงนี้มานั่นเองนะครับ ความยาวรอบอ่างนะครับ มันก็คือเป็นความยาวรอบอ่างของตรงที่ เป็นความยาวเป็นเส้นรอบวงของข้างล่างด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นทรงกระบอกน้องๆรู้จักทรงกระบอกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเขาให้หานะครับว่ามันจะต้องใช้ อะไรครับ พื้นที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ พื้นที่ก็คือเขาให้หาตรงนี้นั่นเองนะครับ เขาให้หาพื้นที่นะครับ เขาบอกอะไรมา เขาบอกความยาวเส้นรอบวงมา แสดงว่าเขาใบอะไรมาให้ครับ เขาใบว่าให้เราไปหาอะไรครับ ไปหารัศมีนั่นเองใช่ไหมครับว่า r เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วเอารัศมีนะครับไปหาอะไรครับ พื้นที่ของวงกลมนะครับ ครับ เส้นรอบวงนะครับ เส้นรอบวงเท่ากับสูตรว่าไงนะครับ2 พาย r นั่นเองนะครับ เส้นรอบวงเท่ากับเท่าไหร่ครับ 100.48 นั่นเองนะครับ เท่ากับ2คูณเท่าไหร่ครับ จะใช้ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 ดีนะฮะ ก็ต้องลองเอา 100 ไปหาร 100.48 ไปหาร 7 ดูนะครับ 100.48 ไปหาร 7 ดูนะครับ 717 นะครับ เหลือ 3 นะครับ 7 4 28 นะครับ เหลือเศษ 2 7 3 21 นะครับ เหลือเศษ 3 7 5 3 5 อ้าวหารไม่ลงตัวแสดงว่าเพราะฉะนั้น7ไม่ได้นะครับไม่ควรใช้7นั่นเองนะครับ ไม่ควรใช้7เพราะฉะนั้นควรใช้อะไรครับ 3.14 นั่นเองนะครับคูณด้วยอะไรครับคูณด้วย r เพราะเขาให้เราหาอะไรนั่นเองเขาให้เราหา r นะครับ3.14 คูณ 2 ได้ 6.28 นะครับแล้วก็ย้าย 6.28 ไปหาร อะไรครับ 100.48 นั่นเองนะครับ ส่วนด้วย 6.28 นะครับเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับเท่ากับ r นะครับคูณด้วย100นะครับ เพื่อไม่ให้ ตัวหารติดทศนิยมนั่นเองนะครับ 100.48 คูณ 100 ได้ 10,048 นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับหารด้วย628นั่นเองเท่ากับ r เพราะฉะนั้น r ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 9 10,048 ไปหารได้ครับ หารด้วย6 หารด้วย628นะครับ ไม่ใช่ 6.2 ไม่ใช่ 6.28 แล้วนะครับ เพราะเราคูณ100ไปแล้ว616นั่นเอง628นะครับ14ลบ8เหลือ6นะครับ อันนี้เหลือ9 9ลบ2เหลือ7นะครับอันนี้เหลือ9 9ลบ6เหลือ3นั่นเองนะครับ ดึงลงมาดึง8ลงมา6 5 30 6 6 36น่าจะประมาณ6นะครับ6 8 48นะครับใส่8ทด4 6 2 12ทดที่4เป็น16ทด1 6 6 3 6ทดที่1เป็น3 7ลบกันเหลือ0นะครับแสดงว่าได้ r เท่ากับเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นได้ r เท่ากับ16นั่นเองหน่วยเป็นอะไรนะครับหน่วยเป็นนิ้วนะครับเราได้ r มาแล้วเพราะฉะนั้นหาอันนี้ได้ยังครับ หาพื้นที่วงกลมได้แล้วนะครับพื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พาย r ยกกำลัง2นะครับ พายเรากำหนดให้ตัวนี้มันเป็น 3.14 แล้วนะครับเราก็ควรจะใช้เลขเดิมนะครับ 3.14 คูณด้วยเท่าไหร่ครับ16 คูณด้วย16นั่นเองคูณกันได้เท่าไหร่ครับ16คูณ16ได้256นะครับใครไม่รู้นะครับตั้งคูณก็ได้6 6 3 6ทด3 6 1 6ทด3เป็น9นี้16นะครับ ลบกันได้6ลบกันได้5กันได้2ได้256นั่นเองนะครับ แล้วก็เอา256ไปคูณอะไรครับ 3.14 นะครับ คูณกันได้6 4 24นะครับทด2 6 1 6ทด2เป็น8 6 3 18นะครับ หลัก10ใส่0 5 4 20ทด2นะครับ5 1 5ทด2เป็น7นะครับ5 3 15นะครับ หลักร้อยใส่0 2ตัวนะครับ4 2 8นะครับ1 2ได้2นะครับ3 2ได้6นะครับบวกกันได้เท่าไหร่ครับ ได้4ได้8นะครับ8บวก8เป็น16บวก7เป็น23นั่นเองทด2นะครับ5บวก2เป็น7บวก1เป็น8บวก2เป็น10ทด1 6บวก1บวก1เป็น8นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับ คูณด้วย 3.14 ต้องใส่ทศนิยมคืนไปให้2ตัว2ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นตอบแล้วครับ ได้เท่าไหร่ครับได้803นะครับ จุดเท่าไหร่ครับ84นั่นเองหน่วยเป็นพื้นที่หน่วยเป็น ตารางนิ้วนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบ ข้อต่อไปนะครับ นะครับ อ๋อพี่ลืมไปว่าเขากำหนดพายมาให้โอ้พี่ไม่เห็นนะครับ เขากำหนดพายมาให้นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่2วงกลมกลางสนามฟุตบอลนะครับมีไว้สำหรับเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ วงกลมตรงนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการแข่งขันนะครับถ้าวงกลมมีพื้นที่ 12.56 ตารางเมตรนะครับ เส้นรอบวงจะยาวเท่าไหร่นะครับเขาบอก พื้นที่มา ให้หาอะไรหาเส้นรอบวง สลับกับข้อนี้เลยข้อนี้เขาบอกอะไรมาเขาบอกเส้นรอบวงแล้วไปหาพื้นที่ใช่ไหมครับ ข้อนี้บอกพื้นที่มาไปหาเส้นรอบวงแสดงว่าเขาใบอะไรมานั่นเองนะครับเขาใบ r มานะครับเขาใบ r มาเขาให้หาว่า r เท่ากับเท่าไหร่แล้วไปหาอะไรครับ หาเส้นรอบวงนั่นเองนะครับ สลับกันกับเมื่อกี้นั่นเองนะครับแทนค่าไปเลยครับพื้นที่วงกลมนะครับ พาย r ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ <coughs> เขาบอกมาพื้นที่เท่าไหร่ครับ พื้นที่ก็บอกมาเท่าไหร่12.56 นะครับ เท่ากับพายคือ 3.14 นะครับนี่โจทย์กำหนดมาให้แล้วเมื่อกี้พี่ลืมดูนะครับคูณด้วยอะไรนั่นเองคูณด้วย r คูณด้วย r คูณด้วย r แล้วก็คูณด้วย r นั่นเองนะครับ ก็เอา 3.14 ย้ายไปหาร 12.56 เลยครับ หารด้วย 3.14 นะครับ เท่ากับ r คูณ r นะครับ ตัวนี้ต้องคูณด้วย100นะครับ เพื่อไม่ให้ทศนิยม เพื่อไม่ให้ตัวหารติดทศนิยมนะครับ เสร็จแล้วคูณกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ ได้ 1,256 นะครับ 12.56 คูณ100นะครับ ได้ 1,250 หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย 314 นั่นเองนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ r คูณ r นะครับ เอา 314 ไปหาร 1,256 เลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ 300 คูณ 4 ได้ 12 น่าจะประมาณ 4 นะครับ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 1 4 ทด 1 เป็น 5 4 3 12 ลบกันเหลือ 0 แสดงว่าได้ r เท่ากับเท่าไหร่ครับ r ได้หารกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ 1 อันนี้หารกันได้ 4 นั่นเองนะครับ 4 เท่ากับ r คูณ r นะครับ อะไรคูณตัวมันเองนะครับ ซ้ำกันนะครับ ได้ 4 ครับ ตัวมันเองที่เหมือนกันคูณกันได้ 4 ตัวอะไรครับ2คูณ2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเหลือ r เพราะฉะนั้นเหลือ r เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ เหลือ r เดียวเท่ากับ 2 นั่นเอง หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ เหลือ 2 เมตร ได้รัศมีเท่ากับ 2 เมตรแล้ว เอารัศมีไปหาอะไรครับ เส้นรอบวงใช่ไหมครับ เท่ากับ2พาย r นั่นเอง2พาย r นั่นเองนะครับ 2 คูณพายคือ 3.14 นะครับ คูณ r คือ 2 นะครับ2คูณ2ได้ 4 นะครับ มันคือ 4 คูณด้วย 3.14 นั่นเองนะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ครับ 3.14 นะครับ คูณด้วย 4 4 4 16 ทด 1 4 1 4 ทด 1 เป็น 5 4 3 12 ได้ 1256 นะครับ 1256 แต่มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ มีทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นใส่จุดคืนไปด้วยนะครับ เหลือเท่าไหร่ครับ 12.56 นะครับ ตอบ 12.56 พื้นที่ตัวนี้เป็นเส้นรอบวง หน่วยต้องเป็นอะไรครับ เมตรนั่นเองนะครับ 12.56 เมตรนะครับ เป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปนะครับ วงล้อนะครับ มีความยาวรอบวงนะครับ 263.76 เซนติเมตรนะครับ เมื่อแบ่งพื้นที่ของวงล้อออกเป็น 8 ส่วนเท่าๆกันนะครับ แต่ละส่วน มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ แบ่งออกเป็น 8 ส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าไหร่ เขาให้หาเท่าไหร่ครับ เขาให้หาพื้นที่เท่าไหร่ครับ 1 วงไหมไม่ใช่ครับเขาให้หา1ส่วน8ของอะไรนั่นเองของพื้นที่ วงกลมนั่นเองนะครับ แล้วเขาใบ้อะไรมาให้ครับเขาใบ้เส้นรอบวงมาให้นะครับเพราะฉะนั้น ใบ้เส้นรอบวงเพื่อเราไปหาว่า r เท่ากับเท่าไหร่นะครับเพื่อที่เราจะได้ไปทำอะไรครับหาพื้นที่ของวงกลมนั่นเองนะครับ แทนค่าเลยครับเส้นรอบวง เท่ากับ2 พาย r นั่นเองนะครับเส้นรอบวงเท่ากับ 263.76 นะครับเท่ากับ2คูณพายคือ 3.14 นะครับคูณด้วย r นั่นเองนะครับ 3.14 คูณ 2 ได้ 6.28 นะครับแล้วก็ย้ายไปหารเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ 263.76 นะครับหารด้วยเท่าไหร่ครับ 6.28 นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ r นะครับย้ายไปหารนะครับ ตัวหารนะครับติดทศนิยมอยู่นะครับคูณด้วย100ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ติดทศนิยมตัวนี้ก็ต้องคูณด้วย100อีกเช่นกันนะครับได้เท่าไหร่ครับ ได้ 263.76 คูณด้วย100ได้ 26,376 นั่นเองนะครับหารด้วยอะไรครับหารด้วย628นะครับเท่ากับ อะไรครับเท่ากับ r เพราะฉะนั้น r เท่ากับเท่าไหร่ครับก็หารเลยครับ 263.7 26376 26376นะครับหารด้วยอะไรครับ628 628นะครับ หลักพันนะครับ 2,600 4 6 24 4 7 4 6 24 5 6 30ถ้าใช้5มันจะได้ 3,000 ใช่ไหมครับเกินนะครับใช้ประมาณแค่4พอใช้แค่4เองนะครับ4 8 32นะครับทด3 4 2 8ทด3เป็น11ทด1 4 6 24ทด1เป็น25ไม่เกินนะครับ ลบกันได้7ลบ2เหลือ5นะครับ3ลบ2 3ลบ1เหลือ2 6ลบ5เหลือ1นะครับเหลือ1 2 5 6นั่นเองนะครับ ตัวอะไรคูณกันได้1 2 5 628คูณอะไร1 2 5 6ครับคูณ2นั่นเองนะครับ8 2 16ทด1นะครับ2 2 4ทด1เป็น5นะครับ6 2 12เหลือ1,205เป็น1ลบกันเหลือ0นะครับแสดงว่าได้ r เท่ากับเท่าไหร่ครับ r เท่ากับ42นะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองเราได้ r มาแล้วนะครับ เอาไปใช้เอาทำอะไรครับหาอะไรนั่นเองหาพื้นที่ของวงกลมนะครับเท่ากับพาย r ยกกำลังสองนะครับแต่ว่าทำไมด้วยครับคูณด้วย1ส่วน คูณด้วย1ส่วน8นั่นเองนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ พายคือ 3.14 คูณ r คือเท่าไหร่ครับ42 คูณด้วย42นะครับแล้วคูณด้วยทำไมครับ1ส่วน8นั่นเองนะครับ ถูกไหมครับ8 5 40ไม่ได้หาร2ซะ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ21นะครับอันนี้เหลือ4นะครับหาร2อีกอันนี้เหลือ2เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ21นะครับเอา2ไปหารอีกเหลือ1นะครับหารให้หมดเลยครับ ไม่ให้มันมีส่วนเป็นไม่ให้มีตัวส่วนติดไว้นะครับ2 1 2นะครับ2 5 10นะครับ เหลือเศษ1 2 7 14เหลือ 1.57 คูณด้วยเท่าไหร่ครับ21คูณด้วย21อ่ะ21คูณ21ได้เท่าไหร่ครับ21คูณ21ได้21ได้42บวกกันได้4 4 1นะครับ1คูณ1ได้1 1คูณ2ได้2 2 1 2 2 2 4นะครับ1บวก1 1บวก0ได้1 2 2ได้441นั่นเองนะครับ441นะครับ ตัวนี้คูณกันได้4 4 1นะครับ เขียนบรรทัดนี้แล้วกันนะ 1.57 นะครับคูณด้วยเท่าไหร่ครับ21คูณ21ได้441นะครับก็เอา441ไปคูณกับ150 1.57นั่นเองนะครับ ได้157นะครับ ที่ก็แคบแคบเหลือเกิน4หลัก10ใส่0 7 4 28ทด2 4 5 20ทด2เป็น22ทด2 4 1 4ทด2เป็น6อ่ะถูกแล้วนะครับหลัก10ใส่ไอหลักร้อยใส่2ตัวนะครับใส่เท่าไหร่บ้างครับใส่8ใส่2ใส่6นั่นเองนะครับบวกกันได้ 7ได้3อันนี้ทด1นะครับ8 10 11 12นะครับทด1 6บวก2เป็น8บวก1เป็น9นะครับได้6นะครับตัวนี้มีทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งใส่คืนให้ไปด้วยนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 1.57 คูณด้วย441ได้ 692.37 นั่นเองอันนี้เป็นอะไรครับพื้นที่ใช่ไหมครับหน่วยเป็น ตาราง อะไรครับตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ตอบ 692.37 นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ไก่ต้องการทำผ้ารองแก้วนะครับเป็นวงกลม โดยให้เส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้วนะครับ4เซนติเมตรนะครับ และกุ้นขอบโดยรอบนะครับ ถ้าก้นแก้วมีพื้นที่ 28.26 ตารางเซนติเมตรนะครับ ไก่จะต้องใช้ผ้ากุ้นยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราหาพื้นที่ของเดี๋ยวเราหารัศมีก่อนของก้นแก้วนะครับ เดี๋ยวเราหา r ก่อนของก้นแก้วนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพิจารณาอันนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหารัศมีก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพิจารณาที่พี่วงกรอบไว้อีกทีหนึ่ง แทนค่าสูตรเลยครับ พื้นที่ วงกลมนะครับ ก้นแก้ว เท่ากับเท่าไหร่ครับพาย r ยกกำลังสองนะครับ เดี๋ยวเราจะหา r นะครับ แทนเลยครับ 28.26 นะครับ เท่ากับ พายคือ 3.14 นะครับ คูณด้วย r คูณด้วย r นั่นเองนะครับ ย้ายจากคูณไปเป็นหารนะครับ 28.26 นะครับ หารด้วย 3.14 นะครับ เท่ากับ r คูณด้วย r นะครับ เดี๋ยวเราจะหารนะครับ เราต้องคูณด้วย100นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวหารนะครับ ติดทศนิยมนะครับ หารกันแล้วได้เท่าไหร่ครับคูณ100แล้วได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2,826 นะครับ 2,826 หารด้วยเท่าไหร่ครับ 314 นะครับ เท่ากับ r คูณ r นะครับ 314 หาร 314 ได้ 1 314 หาร 2,826 ได้เท่าไหร่ครับ ลองดูครับ ตัวนี้มัน 3 คูณ 9 ได้ 300 นะครับ คูณ 9 ได้ 2,300 คูณ 9 นะครับ ได้ประมาณ 2,700 ก็น่าจะได้เป็น 9 นะครับ ก็ลองคูณ 9 ดู นะครับ ถ้าคูณ 10 มันก็เกิน 3,000 แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้นะครับ ก็ต้องคูณ 9 9 4 3 6 ทด 3 9 1 9ทด 3 เป็น 12 ทด 1 นะครับ 9 3 27 ทด 1 เป็น 28 ได้ 2,826 พอดีนะครับ แสดงว่าหารได้ 9 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 9 เท่ากับ r คูณด้วย r นั่นเองนะครับ r คูณ r ตัวมันเองคูณตัวมันเองนะครับ ได้ 9 เลขอะไรครับน้อง3คูณ3ใช่ไหมครับ ตัวมันเองคูณตัวมันเองได้ 9 นะครับ ก็คือ3คูณ3ได้ 9 เพราะฉะนั้นได้ r เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ r เดียวเท่ากับ 3 นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับได้ r ได้รัศมีของอะไรนั้น r คือรัศมีของอะไรครับ รัศมีของแก้วนั่นเองนะครับ รัศมีของแก้วนะครับ ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปพิจารณานะครับ เขาบอกว่าที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้ที่วงเป็นสี่เหลี่ยมไว้นะครับ ให้เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยาวกว่า เส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้วนะครับ คือให้เส้นผ่านศูนย์กลางของผ้ารองแก้วนะครับ ยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้ว4เซนติเมตรนะครับอ่ะ ไปวาดรูปกัน อันนี้เป็นแก้ว ขอวาดใหญ่ๆเลยนะครับ แก้วนะครับ แก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นรูปทรงกระบอกใช่ไหมครับ แก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำนะครับ เขาบอกว่าให้เส้นผ่านศูนย์กลางตอนนี้เรารู้อะไรแล้ว เรารู้ก้นแก้วละ ก้นแก้วรัศมีเท่าไหร่ครับ ก้นแก้วรัศมีเท่ากับ 3 ใช่ไหมครับ นี่ไงที่เราหามาได้นะครับ รัศมีของแก้วนะครับ เท่ากับ3นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางของแก้วมันจะเท่าไหร่ครับ ฝั่งนี้ก็ r ได้ 3 นั่นเอง รวมกันได้ 6 นั่นเองนะครับ d เท่ากับ 6 ซมนั่นเองครับของก้นแก้วนะครับ และไอเส้นผ่านศูนย์กลางของแก้วนะครับ6เซนติเมตร ทีนี้เขาบอกว่าอะไร เส้นผ่านศูนย์กลาง นะครับ ของผ้ารองแก้วนะครับ ยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้ว4เซนติเมตรนะครับ ก้นแก้ว D ของก้นแก้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ6เพราะฉะนั้น D ของผ้ารอง จะเท่าไหร่นั่นเองนะครับD ของผ้ารองจะเท่าไหร่ครับ D ของผ้ารองจะเท่าไหร่เอ่ย อ่านด้วยทีครับ ให้เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับของผ้ารองแก้วนะครับ ยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้ว4เซนติเมตรนะครับ แสดงว่า D มันต้องมากกว่า 4 มากกว่าก้นแก้วของ ไอ้ผ้ารองแก้วมันมากกว่าก้นแก้วอยู่เท่าไหร่ครับ อยู่ 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้น D ของผ้ารองแก้วจะเท่ากับ 10 ซมนั่นเองนะครับทีนี้ 6 และ เส้นอันนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของ อันนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของแก้วนะครับ 6 แล้วใช่ไหมครับ ถ้าให้มันยาว 10 ฝั่งนี้ต้องยื่นมาอีกเท่าไหร่ ฝั่งนี้ต้องยื่นมาอีก 2 ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ยื่นมาอีก 2 กลายเป็นเท่าไหร่ล่ะครับ6บวก2บวก2เป็น 10 แล้วนั่นเองแสดงว่าอันนี้เป็น ที่รองแก้วนะครับ ที่รองแก้ว ใช่ไหมครับ ที่รองแก้วมันจะต้องยาวกว่า รัศมีตรงนี้ก็คือ 2 นั่นเองนะครับ รัศมีตรงนี้ก็คือ 2 นะครับ2 ซม 2 ซม นะครับ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลาง อันนี้มันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของอะไรนะ ของแก้วใช่ไหมครับ 6 นั่นเองใช่ไหมครับ6บวก2บวก2เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของผ้ารองแก้วได้ 10ไหมได้ 10 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ถามอีกทีรัศมีของผ้ารองแก้ว รัศมีของผ้ารองแก้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ จับหาร2เลยเหลือเท่าไหร่ครับ5เซนเราได้รัศมีของ5รัศมีของผ้ารองแก้วมาแล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ5เซนนั่นเองนะครับทีนี้โจทย์ให้หาอะไร ไก่จะต้องใช้ผ้ากุ้นอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับใช้ผ้ากุ้นอย่างน้อยก็เลยก็คือให้ทำ อันนี้กุ้นขอบโดยรอบใช่ไหมครับกุ้นขอบโดยรอบคือให้หาอะไรนั่นเองเส้นรอบวง ขอเป็นสีแดง ให้หานั่นเองเส้นรอบวงนะครับ เส้นรอบวงของ ผ้ารองแก้วนะครับผ้ารองแก้วก็คือเขาให้หาเส้นรอบวงของที่เป็นสีอะไรนั่นเองนะครับ เขาให้หาเส้นรอบวงของที่เป็นสีแดงนั่นเองนะครับ นะครับให้หาเส้นรอบวงที่เป็นสีแดงนะครับตรงนี้นะครับซึ่งเราได้อะไรมาแล้วเราได้ R มาแล้ว R ของผ้ารองแก้วเท่ากับ5แทนค่าได้ยังครับได้แล้วครับ แทนค่าเลยครับ เส้นรอบวง เท่ากับ2พาย r นั่นเองนะครับ เส้นรอบวง เท่ากับ2พาย r นะครับ2คูณพายคือ 3.14 คูณด้วย r r เท่ากับเท่าไหร่ r ของผ้ารองแก้ว นี่ไง5เซนแทนค่าไปเลยเท่ากับ5นั่นเอง5คูณ2เป็น10นะครับ10คูณด้วย 3.14 นะครับได้เท่าไหร่ครับได้ 31.4 นั่นเองหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับเป็นคำตอบครับ ข้อนี้ก็จะงงๆนิดนึงคืองงๆตรงไหนงงๆตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยงงๆตรงบรรทัดนี้นะ ก็ต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันดีๆนะครับภาษาไทยก็จะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็งงๆเนาะภาษาไทย <laughs> นะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของน้องๆนะครับ ก็คำนวณได้ประมาณนี้อันนี้เป็นหน้าที่ หน้าที่บอกว่าให้คำนวณ หาเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ของก้นแก้วกับของผ้ารองแก้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นวิธีคิดนะครับ โอเคก็จบแล้วนะครับแบบฝึกหัดที่ 8.9 นะครับเป็นจบแล้วนะครับบทที่8เรียกได้ว่าจบแล้วจบบทที่8เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เป็นไงครับเรื่องวงกลม วงกลมก็มีอยู่3สูตรนะครับ2สูตรนะครับ d เท่ากับ 2r พี่ก็ไม่นับว่าเป็นสูตรนะครับก็คือน้องๆก็รู้อยู่แล้วว่าเส้นผ่าศูนย์กลางจะยาวเป็น2เท่าของรัศมีนั่นเองนะครับ อันนี้ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับเส้นผ่านศูนย์กลางจะต้องยาวเป็น2เท่าของรัศมีเพราะฉะนั้น สูตรที่เราจะต้องจำได้ก็คือ สูตรการหาอะไรครับ สูตรการหาพื้นที่นั่นเองนะครับ สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมนะครับ และสูตรการหาอะไรนั่นเองครับ เส้นรอบวงที่เราจะต้องจำนะครับ เรื่องบทที่ 8 นะครับ มี 2 สูตรนั่นเองนะครับ เส้นรอบวงเท่ากับ2 พาย r พื้นที่วงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลัง2นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หมดเวลาแล้ว อย่าลืมมาติดตามต่อคลิปหน้าครับ พี่จะขึ้นเนื้อหาบทที่ 9 แล้วนะครับ เรื่องรูปเรขาคณิตนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ